ปลาตาย สระปลาพ่อสงกรานต์ เอาไหม เฮ็ดหยัง
มาเตรียมลำโพงไปให้อาจารย์นักดนตรีกับนักร้องเขา ที่เทสเพลงซ้อมเป็นลำโพงน้อยของอาจารย์มิกกี้จักจุดใสแต่สิสอกหาก่อน เพราะว่าทีมงานแมวล่าบ่มีใครอยู่กับแอดมินก็สิประสานงานดำเนินการพ่อสิแก้ไขได้ ช่วงให้นักร้องเพิ่นเขามาซ้อมเพลงสดกับอาจารย์ดนตรีจะได้เข้าคีย์กันครับ ครับผม เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดแมวล่าแล้วเพิ่นเลี้ยวไว้นี่ครับ
เห็นบ่ในซาน
เห็นครับ
สังเกตบ้างวะ
สังเกตเบื้องครับ รู้สึกว่าเราต้องใช้กังหันแบบทฤษฎีพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 เป็นกังหันน้ำไฟฟ้า หรือว่าเราจะใช้พลังแสงอาทิตย์ โดยใช้แผ่นอุลตราเซลล์นะให้หมุนพัดเพื่อให้มีออกซิเจนให้กับปลา ไม่ว่าจะน้ำเก่าน้ำใหม่ น้ำมันนิ่ง มันจะไม่มีออกซิเจนให้กับปลา ยิ่งฝนตกมาใหม่ น้ำที่ลงมาใหม่ มาจากไหลจากคลองไหลจากอะไรลงมา ก็ปลาไม่มีออกซิเจน
สาเหตุที่มันตาย
ครับผมปลาไม่มีออกซิเจนครับ
ย่างไปเบิ่งดูมุมหัวไหลเลย
ไหลเลยครับ
ย่างไป
นั่นแหละครับ
เจ้าว่ามัน อยู่ฝั่งนั้นกันเลี้ยวเข้าไป
เกิดจาก ครับโอ้มีตัวใหญ่ครับพี่น้อง
มุมนี้
ครับปลาขาว2 ตัว
มุมนี้พุ่นล่ะ
ปลา3 4
พุ่นล่ะอยู่มุมพุ่นกับบักหลายเด้
ครับ5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 ตัวครับที่ตาม
มันบ่ 15แล้วเจ้าเบิ่งดูอยู่ในซอก
ครับ ในซอกอีก16 17โอ้หลายตัวอยู่ครับพี่น้อง
พุ่นน่ะ พุ่นอยู่พุ่น
ครับผม
เลี้ยงเต็มเลย
ครับนี่คือน้ำมันเน่าเพราะว่าเราน้ำเราไม่ได้มีการกังหันใบพัด คือพัดปั่นน้ำให้มีอากาศ
มันแม่นน้ำเน่าเฮือพ่อใหญ่แหลมเอาอิหยังมาปล่อยซั่นเด้
อันนี้ทฤษฎีนี้ผมไม่ออกความคิดเห็นครับ ทฤษฎีที่ผมมองคือว่าจะต้องมีกังหันรหัสน้ำพัดน้ำให้มีออกซิเจนให้กับน้ำปลาจะได้โอเค
โอ้
ครับผม
ตามหลักเกณฑ์หลักการ
กับประมาณนั้นตามที่ทฤษฎีแถวสมุทรปราการที่เขาเลี้ยงบ่อปลามาเขาจะทำแบบนี้ครับผมปลาเบญจพรรณปลาพันธุ์อะไรอย่างนี้ถ้าเกิดน้ำมันจะมีสีเขียวค้ำมาหน่อยตามที่ผมเคยไปสัมผัสมา
ตามทฤษฎี เดี๋ยวนี้มันเป็นสีเขียวไปแล้วนะ
ครับใช่ครับ
จากสี
ครับ
ใสๆสีนวล
รหัสวิทย์น้ำนี่คือจะทำบำบัดน้ำเสียได้อันดับหนึ่งแล้วเราก็ต้องใช้ EM เป็นก้อนโยนตุ้มเข้าไปเพื่อปรับสภาพน้ำ
ๆณตอนนี้
ตอนนี้ก็คือต้องปรึกษาท่านเชี่ยวชาญด้านประมงอำเภอ
โอ้
ครับ
<laughs> ต้องฮอดอำเภอเลยเห็นบ่
ครับต้องประมงอำเภอเลย อันนี้คือ
ฮะ
แค่ภูมิปัญญาชาวบ้านที่ได้เจอได้เห็นมา อาจจะใช้ได้ช่วยได้เป็นนิดหน่อย แต่ผมก็ว่าน่าจะมีรหัสวิทย์น้ำครับ ใช้แสงพระอาทิตย์ที่รับนะครับดอกมันก็สิบ่เปลืองไฟมันสิหมุนอยู่ตามนั่นล่ะ
เห็นอีกวิธีหนึ่งเพิ่นว่าสูบน้ำออกเบิดถ่ายเทน้ำไหม
อันนั้นก็แม่นครับเราจับปลาไปขาย
โอ้ยจับปลาไปขายปลาพอสงกรานต์เราแพงไง
โอ้พอสงกรานต์โทษครับโอ้จับปลาขึ้นมาขังไว้แล้วปล่อยปลาลงไปไหม
แต่เราฮู้ว่าปลาตายนี่เราก็สิ
ครับเรา
พอแห้งแล้ว
พอแห้งแล้วครับ อันนี้ลูกเว้าเรียนเด้อครับ
เราก็สิคิดว่าผู้อยู่นำกันสูบ่เบิ่งบ่แยงบ่เราก็สิว่า
สิแม่นอยู่ครับสูบน้ำให้ไหมเราก็สิตัดแต่งหญ้าเราก็เฮ็ดบริเวณอันบ่อให้เป็นตาได้ตรวจแย่งอันนั้นก็อีกนำเสนออีกข้อหนึ่งของผู้บริหารครับเพราะว่าผักหญ้าเฮาสิได้ปลูกได้มันบ่ได้ตัดแต่งน่ะตะไคร้มันไปซอกหาบ่ได้เด่นมันใหญ่ขึ้นมานี่งูถูกทกเด้บัดนี้เฮาสิไปตัดตะไคร้มาต้มมาแกงครับ
สิบ่ได้เอาสร้างมากินบ่หญ้าอยู่แถวนี้
ว่าอยู่ครับ
สร้างนอนอยู่นี่ไหม
นั่นแหละครับข้าพุ่นก็โอ้ยกอกำลังงามเลยครับแต่กระมวลไปซักเอายากครับพี่น้องได้ตัดแต่งในว่ามีผู้บ้านคนสวนนะครับ แต่ว่าแอดมินนั่นเฮ็ดบ่เป็นแล้วครับ
สรุปแล้วก็สิบ่ได้ทำเรื่องเสนอ
ครม.ครับรัฐมนตรีช่วยกระทรวงเกษตรสหกรณ์ครับให้ผู้เชี่ยวชาญผู้สันทัดกรณีด้านนี้เข้ามา
ครม. ป่า
วางแผนวางแผนว่าจะทำวิธีการใดครับผม
โอ้เรื่องใหญ่ปานนั้น
ครับรัฐมนตรีก็ได้รู้สึกว่าอันเพิ่นในพ้นวาระไปแล้วครับว่างล่าสุดนี่เพิ่นพ้นวาระรัฐมนตรีช่วยกระทรวงเกษตร ผมว่าผมสินำเสนอผมขึ้นไปเดี๋ยวผมก็อาจจะบ่ฮอดบ่ฮอดหรอกไปก่อนละครับเด่นของสูงแล้ว
หาหมองตายที่เจ้า <laughs> โอ้ยเป็นเลือดตนแต่เนาะปลาเลี้ยงไว้ก็บ่แม่นตั้งแต่พร้อมขุดสาถึงปลาไม้ปลาเก่าตินี่ครับ ก็คงสิได้คิดว่าเฮ็ดในสิ่งที่มันง่ายที่สุดคือ ปรับเปลี่ยนน้ำ หม่องที่ดีสุดคือปรับเปลี่ยนน้ำ หรือใส่ EM บ่
ใช่ครับ EM 1
หัวเชื้อต่างๆ ที่มาเปลี่ยน
น้ำครับ
เพิ่มออกซิเจนในน้ำ เปลี่ยนระบบน้ำจากน้ำเสียให้เป็นน้ำดี
ครับ เป็นรหัสวิทย์น้ำ เบาหมุนตลอด 24 ชั่วโมง
ต้องมีรหัสวิทย์น้ำแม่นบ่
แม่นครับ
คันเอาคนเป็นจั่งใดคน
คนก็เอาฝีพาย 32 ฝีพายมาพายเรืออยู่นี่ละ
ประมาณมื้อละจักชั่วโมง
มื้อละ 3 ชั่วโมง
<laughs> เอากระเทยบ่ เอาแดนเซอร์บ่ แดนเซอร์ 120 คนที่มาวิทย์ โอ้ย เอา ถือว่าเป็นไปตามธรรมชาติครับ มันก็ระบบ ด้วยระบบต่างๆ เฮาก็สิคอยแก้ไข คอยปรับปรุงไปละครับ ในสถานการณ์แบบนี้
คนเสียงดี เว้าจังได๋ก็ม่วนดอก เว้าจังได๋ก็โลด ก็ม่วนดอกลูกหลาน เว้าได้เลย
อาจารย์นักดนตรีก็เข้ามาซ้อมมื้อแรกครับ ดีครับอาจารย์
ครับ
ฮู้จักบ่ว่าปลาในสาตายบักหลาย
เห็นอยู่
เห็นอยู่บ่
ผมว่ามันใจขาดแบบนี้
มันก็แม่นอยู่นั่นล่ะ
โอ้ สาเหตุหลักๆ ที่
สาเหตุหลักๆ ฮู้จักบ่ว่ามันเป็นหยังจังตายซั่นเด้
ในผมสันนิษฐานมันบ่แม่นปลาอยู่มาตั้งแต่บ่อ ตั้งแต่ดั้งเดิมเนาะ
บ่แม่นปลาเก่า
บ่แม่นปลาเก่าเด้ ปลาตัวที่หมู่ที่มันตาย ผมมาสังเกตเบิ่งปลาเพิ่นตึกได้อยู่วางอันฝายน้ำล้นนะ อยู่วางอันบึงมันแพงเฮาน่ะ ปลาตะเพียน หมู่ปลาสร้อย ปลาหยังมันไข่แล้วเพิ่นเลยอยากเอามาปล่อยฟักไข่อยู่นี่ แต่ว่ามันคนต่างระดับน้ำกันเด้ น้ำอยู่พุ้นมันเป็นจากน้ำคนละ น้ำสะอาดกว่าน้ำตัวนี้ บาดน้ำตัวนี้เฮาบ่ได้ถ่าย ถ้าให้เทเอามาปล่อยลงปลาหมู่นี่ คันน้ำกินมีกินตายเด้ครับปลาหมู่นี่
คือมันบ่ลึง
มันบ่ลึงกับน้ำสถานที่ไปนี่
มันปรับสภาพบ่ได้
แม่นครับ
โอ้
เพิ่นว่ามันสิเอามาวางไข่ปล่อยให้มันแพร่พันธุ์แล้วตายเนาะครับ น้องขาวพวกมันเกลี้ยกระดาษวะ
<laughs>
มันบ่ได้ แต่ว่าคันปลาหมู่อยู่นี่มันก็ลึงแล้ว คือมันเกิดอยู่นี่แหม
เออ เขาชินกับ
แม่น ชินกับน้ำอยู่หม่องสถานที่หม่องนี้แล้ว บัดนี้เพิ่นเป็นตึกแหได้อยู่พุ้น เพิ่นก็มันตาย เพิ่นเอามาปล่อยลง ผมไปยืนส่องเบิ่ง ห้วย มันมีแต่ปลาตะเพียน ปลาพวกขาไทย ปลาพวกนั้น มันตาย แต่ว่าปลาอยู่นี่มันบ่มีปลาแนวนั้น มันเป็นพวกปลานิลส่วนใหญ่ ปลาดุก ปลาค่อเฮาธรรมดาเฮาอยู่นี่
ก็แสดงว่าต้องมีผู้เอาปลาจากที่อื่นมาปล่อย
แม่นครับ
ปล่อยแล้วมันปรับสภาพน้ำบ่ได้
ปรับสภาพน้ำบ่ได้
รับกินน้ำอันเก่าบ่ได้
แม่นอะไร
รับกินพ่อใหญ่แหลมบ่ได้
รับกินพ่อใหญ่แหลมมันก็ไม่ได้
มันก็เลย
มันเลยใจขาด
มันเลยใจขาด ก็เลยเกิดสาเหตุก็เลยเป็นการตายเกิดขึ้น
เผลอๆ มันสิทำให้หมู่อยู่หั่นเน่าตายไปนำได้บัดนี้ก็เลยต้องมีด่างกระชอนได้ไปตักขึ้นเอา แม่งก็จะมันสิเปื่อยมันสิเน่าอาจสิทำให้น้ำเสียไปกว่านี้อีก
อาจารย์แนะนำในวิธีการเฮ็ดจังใดจังสิบ่ให้มันตายกองกัน
ก็มันก็ก่อนหมู่นั่นอาจหมู่ปลาในบ่อมันสิตายกว่านี้ก็เอาตักหมู่มันตายแล้วขึ้น เอาใส่เอาด่างกระต้องไปตักมันขึ้น
โอ้
มันตายแล้ว
ตักหมู่ตายออก
แม่นครับ
คือหมู่บ่ตายมัน
มันก็สิบ่ได้ค่อยเหม็นดีบัดนี้ซากหมู่นี่มันเน่ามันสิทำให้น้ำมันเสียไปอีกเด้
ยังสิตายเติมกัน
แม่นนี่ตายเติมกันซ้ำมันบ่ทันได้เน่าครับ
โอ้
เอาอันให้ผู้ใดแล้วเอาใส่กระซ้อนไปตักมันขึ้นว่ามันสิหลายแม่งเบิ่งขาวว่ามันสิหลายหลาย
บ่ต่ำกว่าเบิ่งไล่เบิ่งว่าหั่นครับว่าแม่นแปะ 20 30 ตัวล่ะที่เหลียวเบิ่งขนาดนับบ่เบิดเด้สมหมายเรานับบ่เบิดว่าหั่น
มีแต่ตัวบางไงแม่ตำ
นี่ละ
โอ้เกือบฝ่ามือพุ่นเด้เนาะ
3 ตัวโล
ครับแม่นอยู่
ประมาณ 3 ตัวโล 2 ตัว 4 ตัวโล
แพร่พันธุ์มีแต่ปลาแม่ไข่นะเพิ่นถึงแหได้มันก็บ่ตายบ่ล่ะแต่ว่ามันรับน้ำตัวนี้บ่ได้มันน้ำคนละอันมันเคยเกิดอยู่พุ่น
อาจารย์เปิดจังได๋
ตอนนี้มันมาเกิดอยู่มันก็ได้น้ำได้เสียตัวนี้
ถือว่าอันนี้คือเป็นการวิเคราะห์สาเหตุจากอาจารย์
สาเหตุจาก
จากอาจารย์สมหวัง
แม่นครับ
คือการตายของปลาอยู่ในสระ พอสงกรานต์กันเล่า
ก็ว่าซั่นผมเห็นแต่ปลาคันมันตายแบบนี้คือปลาคนละถิ่นมาอยู่ คันแม่นปลาดุกปลาคอบ่ตายได้ปลามันทน
โอ้
พวกปลาดุกปลาคอแม่นสิน้ำตมบ่ได้ก็บ่ตายแต่ว่าปลาพวกนี้คันน้ำถือกินในน้ำมีวิธีในตายเอาถิ่มลงบ่ทันพ่อมือพอท่านพ่อว่านั่นข้าวตาย
ปลาใจเซาะปลาหมู่นี่
แม่น
ปลาใจเซาะ
ปลาหมู่นี่ก็น้ำขุ่นๆแน่ในหันใจปลางาบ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 
นี่ครับ ถือว่าผู้เป็นเขาเอิ้นว่าเป็นนายพรานเป็นผู้หาอยู่หากินเกี่ยวกับปลา
หากินปลา
นักล่า นักสะดำหาปลาเก่า
คันว่าแตาน้ำเสียหม่องใดเพิ่นนี่แล้วง่อมก้อนหมู่โลดเพิ่นย่านตายก้อนหมู่โลดเพิ่นนี่มันบ่ใครทนปลาหมู่นี่
เอ้าก็แสดงว่าจั่งซั่นเฮาก็สิสั่งทีมงานไปตักขึ้นตัว
มีสตาฟไปตักขึ้นรถ
ใส่สตาฟเลยบ่ สตาฟก็สิพี่แล้ว สตาฟสมหมายพี่แล้ว แอดมินฝ่ายปฏิคม ฝ่ายบริการ เอาขอบคุณอาจารย์หลาย ๆ ครับ เอาหลาย ๆ บรรยากาศนะครับให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเทื่อมื้อนี้ก็บรรยากาศนะครับ อยู่ที่บริเวณโดมซ้อมอีกเที่ยหนึงแหละครับทีมงานอาจารย์นักดนตรีเขาซ้อมพอดีครับ เอาขอบคุณพี่ขอบคุณน้องขอบคุณ FC แฟนคลับ ผู้ติดตามทุกท่านคลิปนี้ก็คงสิไว้ส่ำนี้คลิปนี้จังว่ากันครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ